สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ รามกุลนะครับ เป็นหัวหน้าภาควิชาที่ภาควิชาวิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยศิลปากรแห่งนี้นะครับ เอาละครับ อย่างแรกเลยเรามาดูภาควิชาของเรากันก่อนดีกว่านะฮะ ภาควิชาของเรานี่ตั้งอยู่ที่ชั้น 6นะตึกคณะเนี่ยมันมีอยู่หลายชั้นถูกไหมว่าจะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ก็แยกภาควิชากันไปถูกไหมครับ แต่ภาควิชาวิศวกรรมเคมีของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ชั้น 6นะครับจำไว้ให้ดีนะครับนี่คือชั้น 6 ชั้น 6 ภาควิชาวิศวกรรมเคมี นะฮะ ภาคเรามีอาจารย์อยู่ 12 ท่านด้วยกัน อาจารย์ทุกคนจบปริญญาเอกทั้งหมด เราเลือกเฉพาะอาจารย์ที่จบปริญญาเอกมาสอนพวกคุณ ทำไมถึงต้องจบปริญญาเอก แต่ละคนก็คงจะรู้ดีใช่ไหมครับว่า อาจารย์ที่จบปริญญาเอกนั้น มีความรู้ไหมครับ มีความรู้อย่างมาก ทำไมถึงต้องมาก เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดความรู้มากๆ อันนั้นเนี่ยมาให้กับนักเรียนนักศึกษานะฮะถ้าอาจารย์ไม่จบปริญญาเอกเป็นไงเราก็ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายทอดความรู้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ผมรับประกันเลยว่าอาจารย์ทุกคนที่นี่จบปริญญาเอกทั้งหมดและมีความรู้มีพลังที่จะมาสอนพวกคุณได้อย่างดีที่สุดแน่นอนนะครับ มาดูถึงหลักสูตรของเรากันบ้างดีกว่า ภาควิชาวิศวกรรมเคมีมหาวิทยาลัยศิลปากรมีหลักสูตรอยู่3หลักสูตรด้วยกันนั่นคือหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะครับ ใครที่เรียนแล้วติดใจเฮ้ยชื่นชอบภาควิชาของเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วไม่ต้องไปหามหาวิทยาลัยอื่นไม่ไปต่อปริญญาโทที่อื่น มองหาแล้วหาไม่ได้หาไม่เจอเขาไม่รับ ไม่ต้องไปหาที่อื่น ถ้าเรียนที่นี่เรียนต่อปริญญาโท ถ้าติดใจอีกต่อปริญญาเอกได้เลย นะครับ ไม่ต้องแหมคุณคนจบปี 4แล้วอ้าวไปต่อที่มหาวิทยาลัยนี้มหาวิทยาลัยนี้ ไม่ต้องไปนะครับ หลักสูตรของเรามีพร้อมใครชอบใครติดใจดีนะฮะเรียนตั้งแต่ปี 1จนถึงปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยรวมทั้งหมดนี้นะหลายปีจบมาเป็นด็อกเตอร์ได้เลย ก็เรียนได้ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือ หลักสูตร ของภาควิชาของเรานะครับอย่าลืมนะฮะ3หลักสูตรตรีโทเอกเรียนได้เลยยันจบด็อกเตอร์นะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นเรื่องหลักสูตรไปแล้ว เรามาดูเรื่องห้องเรียนกันดีกว่า ห้องเรียนเนี่ยนะเรามีห้องเรียนอยู่หลายห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะ คือเนื่องจากระยะหลังๆเนี่ยเรารับนักศึกษาเข้ามาเยอะเราต้องมีการขยับขยายห้องเรียนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนนี่เรามีขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะรองรับ นักศึกษาผู้เรียนเนี่ยนะได้จำนวนมาก นะครับมีหลายห้องด้วย เพราะว่าห้องใหญ่ๆบางทีมาเรียนกันห้องใหญ่ๆไม่รู้เรื่องเพราะว่าคนเยอะเราก็แบ่งไว้หน้า2ห้องใหญ่2ห้อง ห้องใหญ่2ห้องไม่พอห้องใหญ่ห้องนึงเป็นห้องที่3ในห้องเรียนนั้นเนี่ยมี จอมอนิเตอร์เห็นไหมจอใหญ่เพื่อที่จะฉายสไลด์นะระบบไมโครโฟนระบบอินเทอร์เน็ตอะไรนี่นะฉายวิดีโอสไลด์เพื่อที่จะทำไม ให้คุณเรียนแล้วก็ได้รับความรู้เนี่ยนะฮะไปได้อย่างมากที่สุดอันนี้คือเรื่องห้องเรียนรับประกันว่าใครได้เรียนในห้องเรียนนี่นะเข้าใจทุกคนดูอย่างในรูปต่างๆเหล่านี้ได้นะครับคุณจะเห็นห้องเรียนใช่ไหมฮะแต่ละคนนี่นั่งเรียนกันหน้าชื่นตาบานสนุกสนานในทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาถูกไหมครับเรื่องห้องเรียนนี่ผมรับประกันนะฮะ สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ระบบอินเทอร์เน็ตเราทั่วชั้นหมดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนของภาควิชานี้คุณก็สามารถที่จะใช้ระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างคล่องแคล่วผมพูดอย่างนั้นเถอะนะเพราะอินเทอร์เน็ตเราแรงนะฮะคุณจะสามารถที่จะดูคลิปวิดีโออาจารย์สอนในห้องแลบห้องนั่งเล่นห้องอะไรแม้แต่ในห้องน้ำก็ยังดูได้นะฮะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเรานี่มั่นใจเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะห้องสมุดนะฮะห้องสมุดนี่ไม่ใช่ว่าไปใช้ของมหาวิทยาลัย นะในภาคเราก็มีห้องสมุดไปใช้ทำไมของมหาวิทยาลัยของห้องมหาวิทยาลัยมันก็เป็นของรวมถูกไหมไปใช้ห้องสมุดของรวมมันก็มีของหนังสือของคณะอักษรมันก็มีหนังสือของคณะวิทยามันก็มีหนังสือของคณะเภสัชมันก็มีหนังสือของคณะศึกษาพวกนี้ไปดูทำไม เราต้องดูของที่มันเป็นวิศวกรรมเคมีเพราะฉะนั้นภาควิชาเราก็จึง มีห้องสมุดสำหรับภาควิชาวิศวกรรมเคมีโดยเฉพาะนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ชั้นปี1ปี2ปี3ปี4 unit operation transport phenomena โอ้ยอย่าให้ผมต้องจารณัยเลยทุกเรื่องทุกวิชาแล้วก็มีห้องสมุดให้ห้องสมุดในนี้คือห้องหนังสือนะบางคนสงสัยเอ๊ะห้องสมุดสงสัยมีแต่สมุด <laughs> ไม่ใช่นะมีหนังสือด้วยนะครับหนังสือทุกวิชาผมรวมไว้ให้นั่งอ่านนั่งเล่นกันได้นะเขาเรียกว่าห้อง self learning ก็มีแบ่งเป็นอีกห้องหนึ่งคอยปรึกษางานคุยงานกันทำการบ้านกันนะติดแอร์มีจอให้ดูนะใครจะมีกระดงกระดานจะชี้จะอะไรนั่งอยู่ในห้องนี้ปรึกษากันได้บางคนนึกว่าห้องสมุดห้ามใช้เสียง ใช้เสียงได้แต่ว่าเราทำที่ไปให้ไงนึกออกไหมแล้วจะมาคุยมาใช้เสียงกันมันทำได้อันนี้คือห้องสมุดถูกไหมฮะติดแอร์ห้องสมุดติดแอร์แน่นอนห้องสมุดมหาวิทยาลัยบางส่วนยังไม่ติดแอร์เฮ้ยห้องสมุดเราติดแอร์นะถูกป่ะเรามาอยู่ที่นี่นะเนี่ยนะเราจะต้องแน่ใจที่สุดนะว่าเราได้รับความรู้อย่างครบครันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนักศึกษา พูดถึงเรื่องกิจกรรมนักศึกษาเรียนอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีกิจกรรมด้วยกิจกรรมระหว่างเพื่อนฝูงกิจกรรมระหว่างครูอาจารย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานลอยกระทงงานทำบุญขึ้นปีใหม่ปีใหม่ทุกทีเราก็จัดงานกันทุกทีงานทำบุญภาควิชาอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ออกไปทำค่ายนะไปทำค่ายสร้างฝายกั้นน้ำอะไรเนี่ยนะสร้างเขื่อนสร้างสะพานทำประโยชน์ให้สาธารณชนนะเรามีกิจกรรมเห็นไหมครับ 4 ปีที่คุณอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับหรือจะ5 ปี 6 ปีถ้าคุณติดใจเนี่ยนะฮะ คุณจะได้อะไรอีกเยอะเลยนะครับบางคน4 ปีไม่พอนะครับนะติดใจนะครับแล้วยังเก็บประสบการณ์ไม่พออยู่ปีที่5ไม่เป็นไรนะครับอยู่ปีที่6ก็ยังต่อได้นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าเด็กโครงการนะครับ รู้จักเด็กโครงการไหมเขาเรียกว่าโครงการเรียนระยะยาวเลยนะฮะโอเคนะครับนี่คือเรื่องการเรียนแล้วนะฮะเอาละฮะต่อไปเราไปดูเรื่องของการปฏิบัติการกันบ้างดีกว่าทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่า วิชาวิศวะเนี่ยนะโดยเฉพาะวิศวกรรมเคมีเนี่ยนะฮะ เรียนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีการลงไม้ลงมือทำด้วยอย่างที่เขาบอกนะ10 ปากว่ามันไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำ10 มือคลำมันก็ไม่ต้องทำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการลงไม้ลงมือกันด้วยถูกไหมฮะนี่คือห้องแลบ ห้องปฏิบัติการอันนี้ผมเรียกห้องแลบห้องแลบมันเกี่ยวกับการทดลองเอาเป็นว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยครับไม่ว่าคุณจะเรียนเรื่องอะไรหัวข้ออะไรในวิชาวิศวกรรมเคมีคุณต้องมีการใช้เครื่องที่ถูกต้องด้วยเรียนแต่ในหนังสือเรื่องการกลั่นดูหนังสืออ๋อมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ้าวแล้วเวลากลั่นจริงๆทำไง ไม่ต้องกลัวเรามีเครื่องให้ดูนี่คือเครื่องกลั่นนะครับอันนี้คือเครื่องแอดซอ อันนี้คือเครื่องการกรอง ทุกอย่างหัวข้อที่คุณเรียนก็มีปฏิบัติการทั้งหมดนะครับแล้วเราจะได้ดูการปฏิบัติการจริงๆสักทีหนึ่ง สุดท้ายนี้นะครับผมก็เชื่อนะครับว่า ทุกคนจะต้องรู้ นะทุกคนจะต้องรู้ตัวว่า เราควรจะเลือกอะไร โอเคป่ะ อย่าลืมที่ผมบอกเลยผมบอกอะไรอยู่อย่างนะ โอกาสดีๆเนี่ยนะ มันมีเพียงครั้งเดียว โอเคไหม โอกาสดีๆมันมีครั้งเดียวบางครั้งมันมาโดยที่คุณไม่รู้นะโอเคป่ะวิศวกรรมเคมีเนี่ยนะศิลปากรเนี่ยนะคุณอาจจะสงสัยจบไปทำงานอะไรใช่ไหมครับ เรื่องนี้ผมรู้ทุกคนอยากจะรู้เพราะกำลังเลือกที่เรียนกันอยู่ใช่ไหม ถ้าวิศวะอื่นผมไม่รู้นะ แต่ผมจะบอกว่าวิศวกรรมเคมีมีทุกที่ รอบๆตัวเราเลยนะ อะไรอะไรก็เป็นวิศวกรรมเคมีทั้งหมดนะไม่ว่านะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสีที่คุณใส่นะ อะไรกันเนี่ยน้ำมัน รถยนต์อากาศที่หายใจก็ต้องมีการคำนวณเป็นวิศวกรรมเคมีทั้งหมดนะอย่ามาถามผมว่าวิศวกรรมเคมีมีอะไรบ้างต้องถามว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับวิศวกรรมเคมีต่างหาก ซึ่งผมบอกเลยว่าผมนึกไม่ออก นะครับเพราะฉะนั้นคุณเรียนเกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้ตัวคุณเรียนสิ่งที่รอบตัวเราที่สุดเนี่ย คลุกคลีอยู่กับมันที่สุดเนี่ยนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเมื่อคุณ เรียน จบไปปุ๊บนะคุณไปสอบกวได้เลย เพราะสภาวิศวกรรับรองการสอบกวของคนที่จบจากวิศวกรรมเคมีศิลปากรแล้วนั่นเองคุณไปสอบได้เลย ไม่ใช่ว่าจบปุ๊บแล้วได้นะแต่ต้องไปสอบแต่ก็สามารถสอบได้ไงคุณเรียนที่นี่นะ3 ปี 4 ปี 3 ปี 5 ปีที่คุณเรียนอยู่ที่นี่นะใช้ชีวิตให้ดีนะฮะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณนะครับ นะอย่างเครื่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่อง absorb นะฮะ คือ เราก็เป็นการกำจัดก๊าซพิษว่าง่ายๆก๊าซพิษเนี่ยมันอยู่ในอากาศแล้วเอาน้ำเนี่ยเข้ามาจับแล้วก็เอาอากาศเนี่ยไหลผ่านตรงนี้ นะแล้วก็มีตัว วัสดุ คนละชนิดกันเนี่ยนี่ดูทีนะวัสดุชนิดนี้วัสดุชนิดนี้วัสดุชนิดนี้ก็ศึกษาถึงชนิดของวัสดุศึกษาถึงชนิดของ อากาศโฟอัตราการไหลของอากาศอัตราการไหลของน้ำต่างๆเหล่านี้ซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้เรียนโอเคป่ะนะแต่เอาสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเรียนแล้วเนี่ยได้ทำจริง แนะนำภาควิชาในปีนี้นี่เป็นแบบออนไลน์นะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมจะได้ให้น้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับได้มาลอง นะปฏิบัติการมาลองใช้มาลองทำเครื่องกันดูสักเครื่องนึงเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ อย่างอันนี้นี่นะ ถ้าให้พูดภาษาที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็เรียกว่า cooling tower นะครับ cooling tower เนี่ยนะทำหน้าที่อะไรเอาง่ายๆเลย ในโรงงานเนี่ยเราอยากได้ แล้วเวลาน้ำมันผ่าน เครื่องไม้เครื่องมือมันด้วยน้ำมันร้อน เราอยากทำให้น้ำเย็นลงตรงนี้ นี่ เราก็เอามาผ่านกับอากาศ น้ำเวลาเจอกับอากาศน้ำก็ร้อนจำไว้นะจำไว้ในตอนนี้เลยนะพอเข้าภาคมาผมจะถามโอเคป่ะน้ำก็ร้อนอากาศที่ผ่านมาก็ร้อน แต่ปรากฏว่าออกมากลายเป็นน้ำเย็นนั่นแน่เฮ้ยทำไมไปอย่างนั้น เดี๋ยวคุณจะได้เรียนนะครับเอางี้ดีกว่าร้อนกับร้อนเจอกันได้เย็นเป็นไปได้ยังไงเป็นไปแล้วที่ Cooling Tower ถูกไหมครับ อย่างอันนี้นี่ เครื่องมือการกรอง นะครับการกรองคืออะไรบางคนบอกเอ๊ะบ้านผมก็มีเครื่องกรองน้ำนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไงวิศวกรรมเคมีเรามีอยู่ทุกที่คุณไม่รู้ตัวว่านั่นแหละคือวิศวกรรมเคมีเครื่องกรองก็เช่นเดียวกัน การกรองคือการทำอะไร แยก อนุภาคเล็กๆออกจากน้ำที่ขุ่นถูกปะกลายเป็นน้ำใสใช่ไหมนี่คือการกรองนี่ไงนี่คือเครื่องมือต่างๆเรื่องเดี๋ยวคุณจะต้องเรียนนะฮะวนอย่างเดียวเราไม่ได้ทำเล่นๆนะวนเอาจริงนะมีวัดความดัน นะให้ดูนะมีกลวงมีเพจมีผ้ากรองมีอะไรนะ นี่นะแล้วก็มี ถังสำหรับใส่น้ำขุ่นตรงนี้เห็นไหมฮะ บางคนสงสัยว่าแหม ทำไม เครื่องมือของวิศวกรรมเคมีศิลปากร ไม่เป็นระบบออโต้เหรอนะดูเหมือนปุ่มเปิ่มอะไรก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่ต้องใช้ นะแล้วก็อันนี้ก็หมุนเอาใช้ที่มือเนี่ยนะ ไม่ทันสมัยเลยนี่ผมบอกกันมาอย่างหนึ่งนะ ก่อนที่คุณจะใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยคุณต้องคิดมือก่อนครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก่อนที่คุณจะไปใช้เครื่องมือใหญ่ๆในโรงงานระบบออโต้ระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย คุณต้องลงไม้ลงมือกับมันให้เป็นแล้วก่อนนะศิลปากรสอนให้คุณนะเข้าใจถึง ทุกอย่างนะเข้าใจ นะเข้าใจเข้าไปในหัวใจนึกออกป่ะเราต้องรู้ต้องคลุกคลีอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนนะมันถึงจะจบมาเป็นวิศวกรที่ดีนะ เอาล่ะนะเรามาดูเครื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมเอาเครื่องอะไรอีกเครื่องนี้ดีกว่า นี่คือการกวนนั่นเอง ใช่ไหมแต่เรากวนยังไงให้เป็นวิศวะล่ะเราก็ศึกษาถึงผลของเนี่ยใบพัดชนิดต่างๆนะมีผลต่อการกวนยังไงใบพัดชนิดนี้มันหน้าตาอย่างนี้นะ อันนี้หน้าตาอย่างนี้นะมันกวนแตกต่างกันมันจะให้ผลการกวนแตกต่างกันยังไงไหม ทีนี้เราจะรู้ได้ไงมันกวนต่างกันไหมก็ต้องมีลูกสีๆนี่แหละใช่ไหมที่มันจะลอยขึ้นไปกับน้ำด้วยเนี่ยนะเห็นไหมจับการเคลื่อนไหวของมันไงเห็นป่ะอันนี้คือเรียนอย่างละเอียดเรียนอย่างลึกซึ้งถูกป่ะไม่ใช่บอกว่ากวนนะกวนยังไงมันก็กวนได้อยู่แล้วอย่างนี้ไม่เป็นวิศวะ นะกวนนี่เรากวนกันอย่างลึกซึ้งดูกันอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะครับตลอดเวลา นะตลอดเวลา4 ปีที่คุณอยู่ที่นี่นะคุณจะได้เรียนอย่างละเอียด คุณจะเรียนเครื่องไม้เครื่องมือเรียนวิชานั้นวิชานี้เห็นไหมเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนี่เครื่องอะไรนี่พูดไปแล้วเอาเครื่องที่ผมอยากจะให้ดูกันแล้วกันนะคือให้ดูทุกเครื่องวันนี้คงไม่ไหวนะแต่น่าเสียดายนะที่คุณไม่ได้มาวิศวกรรมเคมีเราใช้ process เพื่อให้เกิด product แบบ professional อันนี้คือการกลั่น เอทานอลแยกเอทานอลกับน้ำออกจากกัน เอทานอลก็แอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์กับน้ำเวลาปนกันอยู่มันแยกไม่ออกถูกไหม ถ้าเราจะแยกเราก็ต้องใช้ผลต่างของอะไรจุดเดือดในการแยกแต่เราจะ มาทำเฮ้ยเอาหม้อมาต้มอะไรอย่างนี้บางคนเอาแอลกอฮอล์มาต้มที่บ้านแล้วก็ให้มันระเหยไปบอกนี่แหละการกลั่นก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่เป็นวิศวกรรมเคมีนะมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือควบคุมได้นะเข้าสู่สมดุลของแต่ละ ชั้นนะครับอันนี้คุณจะได้เรียนเวลาคุณเข้ามาแต่เห็นไหมครับนะรับรองได้แตะได้สัมผัสกับทุกคน นะนี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่ง ครับนี่ก็คือเรื่องของการกลั่นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะฮะวิศวกรรมเคมีนะจุดเด่นเลยที่เราจะต้องเน้นและทุกคนสนใจก็คือการกลั่น นะการกลั่นเป็นการแยกสารโดยใช้จุดเดือดเป็นเกณฑ์อย่างที่ผมบอกไปครั้งที่แล้วใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้เป็นการกลั่นแบบอันเล็กนะก็คือการกลั่นแบบ batch แบบ batch หมายถึงว่า ครั้งหนึ่งทำครั้งหนึ่งก็เสร็จไป แบบ batch เช่นเราหุงข้าวอย่างเงี้ยเราหุงข้าวเสร็จก็เสร็จถูกป่ะเปิดฝามาก็ได้ข้าวสุกถูกป่ะอันนี้การกลั่นแบบ batch แต่เครื่องนี้สังเกตดูว่าจะใหญ่กว่าเดิมเขาเรียกว่าเป็นการกลั่นแบบต่อเนื่อง นะก่อนหน้าที่จะกลั่นก็เข้าไหลเข้าแบบต่อเนื่อง พอกลั่นเสร็จก็ไหลออกแบบต่อเนื่องอันนี้เขาเรียกว่าการกลั่นแบบ continuous นะก็คือเครื่องนี้เลยครับ continuous distillation อันนี้คือการปฏิบัติการนะครับ นอกเหนือจากการเรียนในหนังสือเราก็ต้องปฏิบัติการด้วยนะครับ มีเครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติการในห้องนี้เนี่ยอยู่หลายต่อหลายเครื่องเลย จงเลือกนะ สิ่งที่ดีที่สุดนะที่คุณคิดนะ โอกาสที่ดีเนี่ยนะบางทีเรามองไม่เห็นด้วยตาต้องมองด้วยหัวใจถึงจะรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะขอฝากไว้เท่านี้นะครับ